ออมสุชาเซ็งโดนโกงเงินอีกแล้ว
มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อกับ Nine Entertain Night Live นะคะ แล้วก็จะพาไปติดตามนะคะ พร้อมกับเรื่องที่ออมสุชาถูกโกงเงินอีกแล้ว
ฟากนางเอกหน้าเด็กออมสุชาก็ต้องเซ็งรับปีใหม่ เพราะก่อนจะได้เหินฟ้าไปละลากับแก๊งเพื่อนๆที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็ต้องหัวเสียที่ถูกบริษัททัวร์โกงเงินค่าตั๋วเครื่องบิน รวม สองแสน บาท จนต้องควักกระเป๋าซื้อตั๋วใหม่เพราะไม่อยากให้ทริปล่มค่ะ
เสีย self มาก คือคนกำลังจะไปเที่ยวมันไม่คิดว่าจะมีเรื่องพวกนี้ค่ะ เราก็รู้อีกทีว่าก็มีแบบอีกหลายคนที่โดนแบบคนที่ทำงานในวงการด้วยนอกวงการด้วยก็คือโดนรวมๆกันก็หลายหลายร้อยรายเหมือนกันนะคะ
คิดจะไปแจ้งความดำเนินคดีไหม
แจ้งความแล้วคือให้ให้ลักษณะให้ผู้จัดการเป็นตัวแทนไปดีกว่า เพราะว่าเหมือนเราอาจจะไม่ไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดหวังว่าจะได้เงินคืนไหม
คาดหวังค่ะ แต่ว่ารู้ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันมันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เราก็เสียดายเงินเราเนาะ เราก็ทำงานแล้วก็เงินเราอะอยู่ดีก็แบบทำไมหนูชอบโดนโกงอะหนูไม่เข้าใจ ปีที่แล้วก่อนหนูก็สิ้นปีก็รถหาย อะไรแบบเนี้ยเออแต่ก็ถือว่าเออฟาดเคราะห์ไปเถอะ